สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อนี้สาวกบพาพี่น้องมาลุยป่าได้จ้า เพิ่นได้ยินข่าวว่าเห็ดออกเด้อพี่น้องเด้อได้ยินหลายมือแล้วล่ะว่ามีหมูมา เมื่อนี้สาวกบก็ขอมาสะเถาะเห็นแล้วค่ะดอกนึง นี่จ้า เห็ดน้ำหมากค่ะเห็ดน้ำหมากดอกแรกของปี เห็ดออกเดือน นี่จ้าพี่น้องดอกนึง อันใด ไปโลด สาวกบเห็นดอกหนึงอยู่ทั้งผุนนะจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวสิมนไปทั้งผุน เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้อง ดอกหนึงก็ได้ในในใน เอาว่างนั้นคือเดียวเห็นอยู่ไปใส่ละ ได้สามสี่ดอก เห็ดน้ำหมากไหมยาย เห็ดน้ำหมาก ได้สี่หาดอก เพิ่งขม
เออขมค่ะ
เพิ่งขมจ้าเพิ่งขมสองดอก จะเห็ดอยู่ค่ายังกินไหมนี่แม่ยาย
อุ้ยเอาทั่วเฮ็ดเพิงอันนี้เด้เอาลวด
เอาค่ะเอา สาวกบพ่อเห็ดละโงกแล้วจ้า เห็ดละโงกเหลืองค่ะเห็ดละโงกเหลือง อัน แม่ละตีว่าพ่อเห็ดอัน โอ้ยสาวกบเลย บ่ได้เอาอันอันอันเป็นขาตั้งกล้องมาเนาะค่ะ สาวกบเอา ไม้กันสั้นมา เห็ดละโงกคุณยายมาเบิ่งดูนี่ คุณยายจีนคนสวย เห็ดละโงกจ้า <laughs> แม่ละตีมองมาชิ มองมา เน้นน้อยจ้า เห็ดเผิงขมพี่น้อง เฮ้ยสมใจสาวกบแล้ว สาวกบได้เก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า นี่ค่ะ สาวนนท์ว่าสิมานํอยู่จ้าที่แรกกันเลยบ่ได้มา อันเพิ่นจะได้เฮ็ดงานซอยแฟนเพิ่นนะคะ จ้าพี่น้อง เห็ดผึ่งแดงค่ะโอ้ยดีใจแล้วค่ะพี่น้องจ้า ดีใจมากเลย ยายละตี
จับจับจับ
ยายจ้าดอกหนึ่งน้ำกัน
จะลุกหลายจะลุกหลาย
โอ้ยพี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะเออมีสามดอกจุ่มนี่ โอ้ยไปได้ถ่ายภาพนิ่งไว้
ก็แต่ช่างแค่คน คือเจ้าของอ่ะจ้ะ
<laughs> สามดอกค่ะที่เดียวกัน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตาย
สาวกบดีใจแล้วจ้ะ
อุ้ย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 
ตื่นเต้นตื่นเต้น เดือนมีนาคมเห็ดออก เห็ดเผิงจ้านี่อู้เห็ดเผิงกำลังเป็นตะแซ่บ อันเห็ดเผิงเขาจี้จ้ะ เอ๊ะได้เห็ดเผิงพี่น้องสาวกบเอามีดเคี่ยบึบมาข้อขาดโคโล ข้อขาดโคโล นี่จ้า แค่อยู่สาวกบคอยพี่บัดทีนี้อันนี้ดอกหน่อยมันค่ะน้อยๆบกไว้ อันเป็นหมูอยู่เด้ใหญ่เลยมีสี่ดอกแต่ว่าเห็ดข้อหักดอกหนึ่ง นี่จ้า เห็ดข้าวแป้ง คุณยายกินจะเอาหยังบุพี่น้องกูจูกูจูอยู่หุ่น เมื่อนี้มากับ มากับคุณยายจีน มากับคุณยายจีนมากับแม่ละตีค่ะ กับบ่าวจิมค่ะมาซีชีวิตค่ะมานี่ อันได้ยินข่าวว่าเห็ดออกแต่โดดแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า แต่หลายมือแล้วล่ะ แต่ว่าพอมีหมูมา ข้าจะไปเก็บเห็ดขี้อ้อย จ้าพี่น้อง เห็ดนาอย่างนาแลนาเขียว อู้ยดอกกำลังงามเลยค่ะ แข็งจุดทดมันบ่คือย่ามอัน ฝนเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้ฟ้าครึ้มฝน ฝนห้ำเที่ยนึงแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ จ้า ได้เห็ดเห็ดนาแลกับเห็ดอันน้ำหมาก โอ้อันนี้เห็ดไตเบื่อบ่ พี่น้องค่ะเห็ดละงูขาว
เฮ็ดเฟืองก็งามหลายยาเนี่ย
สาวกบจะได้กินแกงเห็ดแล้วค่ะ เห็ดอ้อยก็ได้กินอยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่แซ่บคือเห็ดอัน ละโงกคือเห็ดปลาเนาะจ้ะเนาะ ไหน โอ้ยรุ่นเจ้าของเรานั่น
บ้านอันดอกนึงมัน
จ้าเห็ดเผิงขึ้นออกไงแท้
อยู่แล้วนี่นะหาดูสิฮะ
หาเลยค่ะ อันนี้เห็ดกอค่ะ เห็ดกอแต่ว่าเป็นกอเดียง นี่กระเจียวขาวค่ะ กระเจียวขาว ลวกจิ้มเจียวให้ยายลวกจิ้มเจียวนะคะ อึ๊บ สมเห็นออกย่ามแรงเนาะพี่น้อง เห็นละโงกเหลืองค่ะนี่ เห็ดออกหน้าแรง พี่น้องจ้าดูเห็ดสองดอกนี้เห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่งเขาค่ะ เห็ดผึ่งเขาค่ะแต่ว่าเถาแล้ว เถาแล้วก็แกงได้อยู่จ้า เห็ดย่ามแรงเนาะค่ะ เห็ดหน้าแรง โอ้ยซ้ำ น้องเห็นห้อยเข้าเจ้าเคียสาวกบเลยเคียจ้ะเห็ดหน้าแหละ กี่มัน เห็ดหน้าแหละจ้ะ พูดนะห้อยเข้าเจ้าเคียใบตอง เพิงจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิงไข่เพิงเขาเพิงเขาเพิงไข่เพิงไข่เพิงเขา ฝนห้ำเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ฝนตกเลยพี่น้อง พี่น้องจ้าฝนตกห้ำสาวกบ ฝนหัวก็ส่งเศร้าแดดแต่บ่เศร้าปานใดเด้อพี่น้องกำลังสิลงมาอีกนี่ นี่จ้ะเห็ดสวยสวย บ่ได้ทายตั้งโดดแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝนห้ำ ฝนห้ำแล้วบ่แล้วพากันลงปลาอีกเด้อค่ะ สาวกบลงปลากับสาวละตี ฝนห้ำ นี่จ้าดอกหนึ่งอยู่ทั้งพี่ ดอกใหญ่ๆดอกนี่เฮ็ดยังเหรอเออเออเก็บขาเถอะบัน โอ้เฮ็ดหน้ามุมใหญ่พี่น้อง เฮ็ดหน้ามุมเฮ็ดหน้ามุมปูนดอกหนึ่งนอนเอเลียอยู่พุ่น นี่จ้าดอกหนึ่ง นอนทาเลยเนาะ อุ้ยนี่จ้าดอกหนึ่ง นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ยดอกงามหลายค่ะพี่น้อง แข็งดีหลายเห็ดหนาแรงเนาะจ้ะ นี่จ้าพี่น้องอุ้ยหลังจากฝนห้ามสาวกบเนาะ ไม่ได้ทายพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เห็ดก็เลี้ยงค่ะพี่น้อง นี่
ที่คนนี้แล้วมืออื่นโอ้ เดี๋ยวรถใส่มาผู้ใดจะ
เห็ดเผิงแดงจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องดอกนึง ดอกกำลังงามเลยค่ะ เบิ่งเห็ดสาวลาตีคือเจ้าของอะไรพี่น้อง ว้ายเพี้ยเพี้ยเพี้ย
เก่งเก่งเก่งเห็นไหม
อะจึงจึงจึงสามดอก
เห็นแล้ว จะกูสร้างคนหลาย
<laughs> สองดอกอยู่ตรงนี้ ดอกหนึ่งสามสี่ดอกคุณนายายอยู่นี่ <laughs> เห็ดเพิงค่ะ
สร้างคนหลาย
มาลัดทางเขาเห็นหยังติ
อู้เห็ดเผิงเห็ดโง่จ้ะ
นี่ได้จ้าหนึ่งดอก
บ่ได้ว่าเด้เอาน้ำกันชั่ว
สองดอก โอ้ยโอ้ยอันนี้สิปาดมือ ไปฝ่าเด้อพี่น้องสาวกบว่าให้ตัด
ดอกหนึ่งจ้า
สามดอก
เห็ดผึ่งหวานจ้าเนี่ย เห็ดผึ่งเขาจ้ายา
สี่ดอก <laughs> อู้บางดอกนี่เปียดูใหญ่เหรอ
จะรอพูดดอกนึง ฮะ
ยังดอกเปียใหญ่ๆลง
จ้าเขาได้เห็ดผึ่งอันนี้
นี่ของเขา
ของเขาพุ่นเลี้ยวไปว่ามันดอกหนึ่งเวลาจ้าอยู่พุ่นน่ะ
สี่ดอกค่ะพี่น้องจ้า จ้าจ้าดีแล้วจ้านี่ละตะพัดฝนเศร้าห้ำมาอันหัวก็จะพ่อเฮ็ดเด้ วังอันฝนห้ำพี่น้องเอ้ย พ่อเฮ็ดกับพ่อดี หลงปลากับหลง
จ้ามันแม่นล่ะจ้านี่ก็ได้
บ่าวกิมจักไปใส่เอาสาวกบมาโผดไปโคกแล้วก็ได้ จ้าพี่น้อง โอ้ยแข็งดีหลายเห็ด กำลังตะหักตะหัก นี่จ้า นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องโอ้ยงามหลายเห็ด งามเลยค่ะ ดอกแข็งแข็งพี่น้องคุณจ้าดอกนึง สาวกบกับบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้กิน กินเห็ดเดือนมีนานะจ้าเห็นตั้งแต่ในอัน คลิปเนาะค่ะ เห็นแต่ในคลิปอันทางอุบลเนาะค่ะทางบุญทดิกเพิ่นได้เก็บ
จะเป็นอย่างว่า
พี่น้องงามหลาย
นาแล นาหยังจังสีนี่นาแลแล้วมึงดอก
นาแลงามหลาย นี่จ้านี่จ้า โอ้ยโอ้ย ดอกนี้ก็ส่งสิไปบ้านเก่าแท้ โอ้มีแต่ขี้ดินพี่น้อง พี่น้องจ้า เห็ดละโงกดอกนี่ก็สิแม่นเห็ดละโงกละค่ะนี่ เนี่ย พระเจ้าเหยียบมัน อยู่น้ำกัน ยายอ้วนก็สิได้กินแกงเห็ดละโงกละเด้อยายอ้วนมื้อนี้ เอาเบื้อโบกขานบ่ขึ้นซ้ำพี่น้อง พี่น้อง นี่ อันนี้เอาไ่ได้ทักค่ะจงไว้
เนี่ยจงไว้อยู่บ่
จงตัวมันหน่อย ปลูกไว้ น้อง ใบใบไม้พุ่นพุ่นนี่ขอเบิ่งเข้าไป จะ จะใบไม้พุ่นพุ่น
เออกูก็เคยได้หลายพูนอยู่ฮะมันคือเป็นทองคำ
ใบไม้พุ่นพุ่นจ้า
เดี๋ยวสิ
คุณนะจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาสี่คน อันนี้ของสาวกบ อันนี้ของบ่าวจิม นี่ของสาวลาตี อันนี้ของคุณยายจีน ป้าดพี่น้อง
อ่า
ตาบักใหญ่เด้อค่ะนี่เด้ออันของเงินพี่น้อง
จ้ะ มาแต่เช้านี่มั้งเนี่ย
บ้านไก่คือกัน
เจ้าอยู่บ้านใด
โอ้ยมาทางเดียวกันละเฮา
บ้านเดียวกัน
อันนี้แห้งจังนะเนี่ย
เห็ดพึ่งจ้าเห็ดพึ่งสวยๆ เห็ดพึ่งดอกเหลืองๆแม่เห็ดพึ่งเขาจี้เห็ดพึ่งเขาเห็ดพึ่งหยังบุ เห็ดพึ่งหยังน้อจ้าพี่น้องเห็ดพึ่งเขาจี้บ่เพิ่นว่า เห็ดพึ่งนกยุงจ้าพี่น้อง สามดอกค่ะ
โอ้เป็นสันเหรอ
สี่ดอกค่ะมันลีอยู่ดอกนึงนี่ นี่จ้า
จักดอกอีเพิ่ง
นี่ลี สี่ดอกคุณน่ะยาย
เอาสี่ดอก
จ้า เห็ดผึ่งเขาจ้าพี่น้อง กำลังงามแข็งๆอยู่ค่ะ เห็ดผึ่งจ้าเห็ดผึ่ง ดูแต่ เห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่ง พี่น้อง ตาดีไรเด้อีนายอันนี้ อีนายโรตีนี่ ตาดีมากเลยจ้า ยายกินมาเห็นยัง เห็ดผึ่งจ้าพี่น้อง ผึ้งไข่ค่ะผึ้งไข่ เนี่ยละจังสิ บ่มีแนวเครือแล้ว เห็ดดอกงามแล้วค่ะพี่น้อง นี่เห็ดเพิงยังบุดออกให้หน่อย ยังจิ๊บ เพิง เห็ดเผิงจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิงหวานบ่แม่นบ่นี่ยายกิน มันมันดอกก็ยังเห็ดเผิงขมไหม เออ ถ้าเห็ดเผิงขมมันสิเป็นอีกแบบนึง เห็ดเผิงหวานค่ะพี่น้อง นี่จ้า ผัวเขาย่างไก่ไปนี้เหรอ อยู่ใต้ใบตอง
กูว่าเคลียร์ตั้มกู กูเคลียร์กับสิ่งนี้
เออเขาเห็นใบหนึ่งโอ้เขาเห็นดอกหนึ่งแม่มันอยู่ก่อเนี่ย นกยุงจ้านกยุง โอ้ยอันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นตัดเราเพิ่นบ่เอาเด้อจ้ะนี่เพิ่นว่าเห็ดเบียร์บ่เหรอ คุณเด้อค่ะ นี่จ้านี่จ้า พูนจ้าดอกหนึงอยู่ไกลๆพุ่นบัด เฮ็ดเพิ่งดำตีเขาคืออยากได้แท้เขาบ่คือบ่เห็นไหนดูสิ เพิ่นจ้าบ่าวกิม ได้ขานกยุงเพิ่นบ่ เห็ดพึ่ง ปาดดอกนี่นี่มัน กิมพูดนึงละ
สวยเนาะ เดี๋ยวไปให้แต่เหลียงอาราม
สาวผู้ดีพี่น้องเอ้ย
ดึงเขา
พึ่งชาติจ้าพึ่งชาติ
สวยสวยเวลาดอกนี่มาสวยอยู่
เดี๋ยวทำไม
สวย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 
นี่ได้อจ้า แม่นางยาย
สวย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 ป้า
<laughs> เข้าห้องน้ำจ้ะ พี่น้องนี่จ้าป้าที่สองอีที่เห็ดเผิงค่ะ คลิปนี้สาวกบกสิขอฝากพี่น้องไว้สำนีได้จ้า ก็อย่าลืมคือเก่าได้อพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวกบน้ำได้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำได้อค่ะพี่น้อง เมื่อนี้สาวกบลาไปก่อนค่ะอันสาวกบบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเมืองหลายได้อค่ะเพราะว่าฝนห้ำ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ